สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda รุ่น ADV160 นะครับก็รถคันนี้นะครับเป็นของนักศึกษาแผนกเครื่องเรือนไม้เนี่ยนะครับหรือช่างไม้เรียกง่ายๆครูก็เห็นเขาก็มาจอดอยู่หน้าช็อปครูเป็นประจำนะฮะ ทีนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยในระหว่างที่ครูทำคลิปของ Yamaha Grand Filano ที่เห็นสีแดงๆเนี่ยนะนั่นนะ ก็ เข้ามาขอคำปรึกษาว่าสงสัยรถหนูจะยางแบน นะครับยางแบน ครูก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวครูหยุดวิดีโอตรงนั้นก่อนแล้วครูก็เดินไปดูให้นะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะพาไปดูนะว่าคราวนี้แล้วครูแก้ไขปัญหาอย่างไร นะทีแรกแก้ไขปัญหาอยู่ทางหน้าห้องเรียนนะครับแดดมันออกมันเป็นทิศตะวันออกมันร้อนนะครับก็เลยให้อลงกรณ์เนี่ยเข็นรถมาทางด้านหลังห้องตรงนี้จะร่มนะฮะช่วงบ่ายจะร้อนหน่อยหนึ่ง รถคันนี้นะครับระยะทางที่วิ่งไปคือ 27,000 กิโลเมตร โอเคนะเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ นะครับ เมื่อเช้านะครับตอนไปตรวจสอบเนี่ยรถมันตั้งขาข้างอยู่นะครับขาตั้งเดี่ยวนะครับมันก็ไม่สามารถหมุนล้อได้ ครูก็บอกว่าครูกับเจ้าของรถก็บอกโอเคเดี๋ยวช่วยกันยกนะ ก็พอยกตั้งขาคู่ได้เสร็จคือครูก็มาดูก่อนนะครับ เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะครับรุ่น City Extra นะครับ เบอร์รหัสยางนะครับอันนี้เป็นยาง Tubeless นะครับ130ซีรีส์70ขอบ13นะครับ เนี่ยเขาเขียนอยู่ทนโทษท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ tubeless ให้เป็นความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องครูไม่ได้ไปแซะไม่ได้ไปบูลลี่ใครนะครับ เราควรจะรู้และเรียกให้มันถูกต้อง tubeless คือแค่บอกว่ามันไม่ได้ใช้ยางใน ส่วนไอโครงสร้างหน้ายางเนี่ยมันจะเป็นแค่ชั้นผ้าใบไนลอนปกติอยู่ จากนั้นครูก็ช่วยกันหมุนล้อ นะครับหมุนล้อเพื่อจะดูว่า มีตะปูมีสกรูมีน็อตอะไรไหมก็หมุนไป 2-3 รอบก็ไม่เจอ แต่ในระหว่างที่หมุนเดี๋ยวครูพาท่านมาดูด้วยนะครับสักครู่นะ ในระหว่างที่ครูหมุนอยู่เนี่ยครูก็ไปเจอแผลอยู่หนึ่งแผลเนี่ย ตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยครูก็บอกว่าทีแรกครูไม่รู้นะว่านี่คือแผลเก่าหรือแผลใหม่อย่างไรครูบอกว่าอันเนี้ยมันมีรอยรั่วมาแล้วนี่ไม่รู้เขาปะมามันรั่วตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีตะปูทิ่มมา โอเคนะก็เลยบอกพี่ปุ้ยว่าไปเอาสายลมมาหน่อยเอาลมมาเติมนะฮะทีนี้ตอนเติมเนี่ยถ้าจะเติมจุ๊บมันอยู่ตรงนี้ ครูต้องขอเอาท่านหลบมาตรงนี้อีกนะ เนี่ยจุ๊บมันอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นพอครูเติมลมที่ตรงตำแหน่งเนี่ยไอ้ตรงรูเมื่อตะกี้เนี่ยมันจะไปอยู่ข้างล่างข้างในมองไม่เห็น ครูก็เติมลมไป มันก็จะมีเสียงลมดังฟี่ฟี่ฟี่ตลอดเลย ครูก็เข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ เพราะตอนที่เขาเรียกครูไปดูเนี่ย ไอ้พวกยางจุ๊บเลทเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นยางหน้ากว้างๆแล้วก็ซีรีส์ยางต่ำๆครูสังเกตเลยขับขี่รถไปบนท้องถนนเนี่ยไอ้พวกที่ขับรถเป็นยางจุ๊บเลทเนี่ย มักจะปล่อยให้ลมยางมันอ่อน พอลมยางมันอ่อนแต่รถมันยังวิ่งได้เพราะยางมันหน้ากว้างมันก็จะวิ่งแต่ยางเนี่ยมันจะแบนแบนแบน แล้วมันมีโอกาสที่วิ่งวิ่งไปเนี่ยแล้วยางมันจะปิ้นหลุดจากขอบ แล้วเมื่อลมยางมันอ่อนเนี่ยยางมันจะย้วยไปย้วยมาทำให้โครงสร้างของยางมันเสีย นะครับ แล้วคันนี้คือครูสันนิษฐานว่า ยางมันคงแบนมันคงรั่วมานานแล้วเขาก็ขับขี่บดมาจนถึงโรงเรียน เมื่อเช้าตอนที่ตั้งขาคู่เนี่ยแล้วครูไปจับยางเพื่อจะหมุนเนี่ยครูยังร้องอุ้ยสะดุ้งเลยเพราะยางนี่ร้อนมากเลยครับแตะไม่ได้เลยครับ แสดงว่าเขาบดมานานนะครับจนมาถึงโรงเรียนเนี่ยนะฮะ กลับมาต่อครับ ครูก็เติมลมเข้าไปปรากฏว่ามันมีเสียงฟี่ฟี่ฟี่ครูก็สันนิษฐานว่าเนื่องจากเขาบดยางมา มันเลยทำให้ขอบยางเนี่ย ไม่อยู่ที่ขอบวงล้อแล้วยางมันรั่วจากขอบ นะฮะครูก็มาหมุนดูใหม่เอ้ามันก็ไม่ได้หลุดขอบตรงไหนนี่ก็เติมลมเข้าไปใหม่มันก็รั่วฟี่ฟี่ฟี่เหมือนเดิม นะอลงกรณ์ก็เลยมาช่วยครูหมุนล้อดูแล้วบอกว่าครูครับ เสียงลมมันออกมาจากตรงนี้ครับเนี่ยไอ้ตรงแผลใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยตรงแผลใหญ่ๆเนี่ยที่ครูชี้อยู่เนี่ย แต่ณตอนเนี้ยตอนที่มาเนี่ยคือมันไม่เห็นมีตัวอะไรตำมานะ หรือมันทะลุเข้าไปข้างในหรือเปล่าครูไม่รู้หรือว่าจิ้มจึ๊ก อาจจะเป็นเหล็กโผล่ขึ้นมาจากถนนแล้วนี่ตำปุ๊ทะลุไปเฉยๆก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่มีหลักฐาน นะตรงนี้ก็ว่าตรงนี้เป็นหนึ่งเรื่องก่อนนะเรื่องยาง จากนั้นเจ้าของบอกว่า รถมีอาการอะไรครับสะดุดสะดุดกระตุกกระตุก ก็รถวิ่งไป 27,000 กิโลเมตรเดี๋ยวครูจะให้ พี่ปุ้ยเป็นพี่เลี้ยงและให้อลงกรกับพี่ทองสุขเนี่ย มาเช็คน้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็คไส้กรองอากาศ นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางเจ้าของรถแจ้งครูมาว่า เวลาเอาอลงกรมาเปิดให้ครูหน่อย เดี๋ยวมันจะสะท้อนแสงหน่อยนะ ไอ้หน้าจออะไร TFT อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ มันจะมีหลอดไฟตัว T นะครับ ครูก็ไม่รู้นะทีแรกคือครูก็โง่เหมือนกันนะยอมรับนะครับครูคิดว่าตัว T คือ timing belt เอ๊ะไอ้นี่มันเป็นโซ่นี่ใช่ไหมครับ มันเป็นโซ่ในเครื่องนะ เป็นโซ่ ถ้าไม่ใช่ timing belt ครูก็คิดว่าเป็นอะไรครับ เป็นอะไรฮะสายพาน
สายพาน
เห็นไหมฮะ เอ๊ะ สายพานมันไม่ได้ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นี่ใช่เปล่า ครูก็เลยบอกว่า ช่วยเปิดเบาะ เอาอะไรนะคู่มือการใช้รถมาดูหน่อย อลงกรก็มาเปิดเบาะให้ครูเพราะว่าเขาขับ CB 500อยู่นะครับ ตัว T สัญญาณไฟเตือนระบบควบคุมแรงบิด นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์หรือรถกระบะ เขาจะใช้คำว่า traction control แต่เนี่ยคือครูไม่มีรถอย่างนี้ขับนะครูขับแค่รถจ่ายกับข้าว นั้นอย่างที่ครูบอกไปว่าครูก็บอกครูก็โง่เหมือนกันไม่รู้ แต่พอเขาเปิดคู่มือตัวนี้มาอ่านภาษาไทยออกมีความรู้พื้นฐานจากช่างยนต์มาถึงรู้ว่า อ๋อระบบ traction มันทำงาน แล้วเขาจะมีคำอธิบายอยู่ นี่นะฮะมีคำอธิบาย ก็จะได้มาสองสามเรื่องใช่ไหมเรื่องยาง น้ำมันเครื่องกรองอากาศแล้วก็ไอ้เรื่องสัญญาณตัวนี้ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะเพื่อให้เขาเนี่ยไปเตรียมตัวเช็คน้ำมันเครื่องกับเช็คกรองอากาศส่วนไอ้สัญญาณไฟเตือน traction control อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอหยุดไว้ก่อนนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้จากการที่ทางเจ้าของรถแจ้งมาว่ารถมีอาการสะดุดหรือกระตุก เป็นบางครั้งนะครับคือครูก็จะมาทำการตรวจสอบระบบพื้นฐานก่อน ก็จะให้อลงกรเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบน้ำมันเครื่อง ในการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับก็เหมือนเดิมที่ครูเคยอธิบายไปเป็น10 คลิปแล้วว่าก่อนเราจะถอดเนี่ย ให้เราทำความสะอาดบริเวณนะครับฝาปิดหรือก้านวัดน้ำมันเครื่องก่อนนะทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็คือเราจะทำการเปิดก้านวัด ถ้าในกรณีที่เราหมุนด้วยมือไม่ออกก็คือต้องใช้คีมจับก็ต้องเอาผ้ามาลองตรงนี้ก้านวัดแล้วก็คีมจับหมุนออกนะครับ ซึ่งตรงนี้อลงกรณ์เขาทำไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดแล้วก็เอาผ้ารองเอาคีมจับคายมาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีติดก้านวัดไหมหรือไม่มียังไงนะครับ เอาผ้าไปรอเลยครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องหยดครับ ยกขึ้นมาแล้วลูดเช็ดไปก่อนเลยครับ แล้วก็จุ่มลงไปให้สุดไม่ต้องหมุนนะครับแล้วก็นับในใจไว้1 2 3เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันเกาะ แล้วก็ยกมาดูใหม่ตรงๆครับผ้ารองครับผ้ารองครับตั้งตรงครับ ตั้งตรงครับตั้งตรง มีน้ำมันเครื่องไหมครับ
มีครับ
แล้วมันมีเกินหรือมันขาดยังไงครับ ถ้าไม่แน่ใจเช็คใหม่ครับ เวลาเช็คน้ำมันเครื่องคือการวัดต้องตั้งตรงเหมือนปากกาครูอย่างนี้นะครับไม่ใช่นอนอย่างนี้นะฮะนี่ที่ถูกต้องตั้งอย่างนี้นะครับแล้วมีผ้ารองนะครับไม่ให้น้ำมันมันหยดเลอะเทอะ มาอีกแล้ว
ฟัง
โอ้โห นะฮะ
เหมือนมันจะเกินครับ เกิน
ก็ถ้ามันจะเกินก็คือคันนี้ก็ดูเหมือนเกินไปนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ
โอเคนะก็คือสรุปในเบื้องต้นก่อนว่าน้ำมันเครื่องไม่ขาดมันยังอยู่ในเกณฑ์หรืออาจจะเกินไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็จบตรงน้ำมันเครื่องนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ ใส่กลับคืนเข้าไปอย่างเก่า ต้องจำไว้เลยนะครับเช็คน้ำมันเครื่องก้านวัดต้องตั้งตรงอย่างนี้นะครับนี่ตรงอย่างนี้นะฮะ มีผ้ารองอยู่ข้างล่างสมมุตินะ มือซ้ายครูเนี่ยคือผ้าไอ้ก้านวัดนี่เขาตั้งอย่างนี้ไม่ใช่เอียงมานอนอย่างนี้นะครับที่ถูกต้อง ส่วนท่านใดบอกมันอย่าเรื่องมากเลยนอนก็เช็คได้ผมก็ไม่เถียงกับท่านนะ เนี่ยเถียงกับบัณฑิตนะครับได้ความรู้ได้สติปัญญากลับมานะครับ นะไปเถียงกับคนพาลเถียงไปเอาชนะมันไม่ได้อยู่แล้ว โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวข้ามไปดูไส้กรองอากาศกันต่อ เดินผ่านไปเลยครับ ตรงไส้กรองอากาศนะครับครูได้ให้เขาทำการคลายนะครับ สกรูออกไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันว่าไส้กรองอากาศสภาพจะเป็นอย่างไร ย้ำนะครับนี้คือครูเช็คพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับยังไม่ได้บอกว่ามีอาการสะดุดวูบแล้วเป็นที่ตัวนั้นตัวนี้นะครับ เราดูระบบพื้นฐานก่อน อันนี้ก็คือสภาพไส้กรองอากาศนะครับ ส่วนเขาเปลี่ยนมาเมื่อไหร่ยังไงนี่เราไม่รู้นะเพราะไม่ใช่รถครูครูไม่รู้ประวัติอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องไปทำการถามทางเจ้าของว่า เขาจะเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ทำความสะอาดประกอบกลับคืนไป นะเดี๋ยวลองถอดตัวไส้กรองมาดูสิครับหลังไส้กรองมีไอระเหยน้ำมันเครื่องเยอะไหม กลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับครูก็ได้ให้อลงกรณ์เนี่ยนะครับบอกว่า ให้ถอดไส้กรองอากาศออกมาดูหลัง ด้านหลังไส้กรองว่ามีไอระเหยน้ำมันเครื่องเยอะไหม เราไม่สามารถดึงไส้กรองอากาศออกได้เลยนะครับเพราะว่ายังมีสกรูใช่ไหมครับ มีสกรูยึดไส้กรองเนี่ยกับตัวเรือนหม้อกรองอีกกี่ตัวครับ
3 ตัวครับ
3 ตัว1 2 3ตรงที่อลงกรณ์ชี้เราก็คลายสกรูเสร็จก็ดึงไส้กรองออกมาครับ นะก็ ทางด้านหลังตรงเนี้ยจะมีไอระเหยน้ำมันเครื่องอยู่หน่อยนึง เนี่ยนะทางด้านล่างเปียกๆนิดเดียวนะฮะนี่คือปกติไม่ต้องตื่นเต้นอะไร
เราข้างบน
ข้างบนเนี่ยนะก็จะมีนะครับ ถ้าเราเติมน้ำมันเครื่องเยอะนะครับไอระเหยน้ำมันเครื่อง มันก็จะระเหยมาที่ห้องกรองอากาศเยอะ นะครับแล้วก็ทำให้ไส้กรองเนี่ยเปียกสกปรกนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก่อนประกอบกลับจะเห็นว่านี่นะครับก็มีขี้ฝุ่นอยู่เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ นะส่วนเรื่องของการเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่คือเดี๋ยวต้องไปถามทางเจ้าของนะถ้าเปลี่ยนก็ซื้อใหม่ถ้าไม่เปลี่ยนทำความสะอาดก็คือประกอบกับ ก็มี ความรู้นะครับมีข้อมูลมานำเสนอให้ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก่อนจะจบคลิป ท่านใดที่ใช้ยางจุบเลต อย่างที่ครูแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปยางมันใหญ่หน้ามันกว้าง ลมยางมันอ่อนก็คือยังขี่ได้แล้วเราก็จะขี่โดยที่เราไม่สังเกตแล้วมันจะทำให้โครงสร้างของยางเนี่ยเสียยางก็ย้วยไปย้วยมานะครับ ถ้าวันหนึ่งมีการบรรทุกน้ำหนักเยอะ ขับขี่ด้วยความเร็วสูงเข้าโค้งอย่างรุนแรง มีโอกาสที่ยางมันจะทำไมครับ ปิ้นหลุดออกจากขอบล้อได้ นะครับก็ตรวจสอบลมยางบ้างนะครับสัก1เดือนเวลาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มก็เสียเวลาสัก3นาที5นาที ตรวจสอบเช็คลมยางถ้าลมยางมันน้อยก็ลมเติมฟรีนะครับก็หัดเติมเองบ้างนะคงไม่มีอะไรเกินความสามารถของท่านนะในเรื่องการเติมลมยาง นะแต่อันนี้คือครูยกตัวอย่างนะเพราะครูเคยเจอนะครับ น่าจะเคยเล่าไปในคลิปนานแล้วนะครับ ครูขับรถเก๋ง จะไปเติมลมที่ปั๊ม นะครับ แล้วก็ข้างหน้าครูเนี่ยมันเป็นรถบรรทุก6ล้อ เขาเติมลมอยู่ ครูก็ต้องจอดห่างๆเขาเพราะว่าเดี๋ยวรถบรรทุกเขาต้องถอยหลังออก พอรถบรรทุกเขาเติมลมเสร็จปั๊บเขาถอยหลังออกครูก็เข้าเกียร์ดีจะเข้าช่องเติมลมปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งขับปาดหน้าครูแฟบ เข้าไปในช่องเติมลมเลย ครูก็เลยต้องอะไรฮะทำใจก่อนใจเย็นๆเพราะว่าคนที่เปิดมาคือสุภาพสตรีให้อภัยได้ ไม่ใช่นะครับนึกเคืองอยู่ในใจเหมือนกันแหละแซงคิวกูนะฮะแต่นี้เขาแซงมาแล้วนะไปโวยวายก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับเราก็ยอมเสียเวลาเพิ่มนิดนึง นะเจ้าหล่อนก็เติมไปเลย4ล้อ พอเติมเสร็จปุ๊บเจ้าหล่อนก็ถอยหลังแล้วออกไปครูว่านึกในใจนะเดี๋ยวเธอคงตั้งค่าลมไว้อ่ะ30 31 32 33ประมาณนี้ ปรากฏว่าลมที่มันคาอยู่ที่หน้าปัดดิจิตอลน่ะมันประมาณเกือบ50ปอนด์นะครับ เพราะว่า มันเป็นค่าลมจากที่รถบรรทุก6ล้อเขาเติมไว้ก่อนนะครูได้แต่อมยิ้มในใจเลยครับมึงขับไปนี่กระเด้งเป็นเกวียนแน่ นะฮะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาจะเติมลมรถเก๋งรถกระบะเนี่ยตรงเสาเก๋งอ่ะเวลาท่านเปิดประตูฝั่งคนขับอ่ะใช่ไหมครับตรงเสาอ่ะมันจะมีสติ๊กเกอร์อยู่ท่านก็ไปดูหน่อยนะครับเผื่อท่านจะเห็นตัวเลขนะ เห็นนะมันเห็นอยู่แล้วถูกไหมครับไอ้ตัวเลขที่เขาบอกว่าเติมลมอ่ะล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่ มีผู้โดยสารไม่มีผู้โดยสารดูตรงนั้นด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างเคสที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ย นะนอกจากจะแซงคิวครูแล้วเนี่ย ยังเติมลมอะไรนะรถบรรทุก6ล้อเข้าไปอีกนะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ